사업장 변경, 사업장 변경.
การเปลี่ยนสถานที่ทำงาน การเปลี่ยนสถานที่ทำงาน
근로계약이 만료되다. 근로계약이 만료되다.
หมดสัญญาจ้างงาน หมดสัญญาจ้างงาน
근로계약이 해지되다. 근로계약이 해지되다.
ยกเลิกสัญญาจ้างงาน ยกเลิกสัญญาจ้างงาน
계약을 갱신하다. 계약을 갱신하다.
ต่อสัญญา ต่อสัญญา
갱신을 거절하다. 갱신을 거절하다.
ไม่ต่อสัญญา ไม่ต่อสัญญา
사업장 변경 이유. 사업장 변경 이유.
สาเหตุการเปลี่ยนสถานที่ทำงาน สาเหตุการเปลี่ยนสถานที่ทำงาน
임금을 체불하다. 임금을 체불하다.
ค้างจ่ายค่าจ้าง ค้างจ่ายค่าจ้าง
휴업하다. 휴업하다.
ปิดทำการชั่วคราว ปิดทำการชั่วคราว
폐업하다. 폐업하다.
ปิดกิจการ ปิดกิจการ
폭언을 하다. 폭언을 하다.
ข่มเหง ด่าทอ
폭행을 하다. 폭행을 하다.
ทำร้ายร่างกาย ทำร้ายร่างกาย
사업장 변경 신청서. 사업장 변경 신청서.
แบบฟอร์มขอเปลี่ยนสถานที่ทำงาน แบบฟอร์มขอเปลี่ยนสถานที่ทำงาน
사업장 추가. 사업장 추가.
เพิ่มสถานที่ทำงาน เพิ่มสถานที่ทำงาน
조기 귀국과 일시 출국. 조기 귀국과 일시 출국.
การกลับประเทศก่อนกำหนดและการออกนอกประเทศชั่วคราว การกลับประเทศก่อนกำหนดและการออกนอกประเทศชั่วคราว
조기 귀국하다. 조기 귀국하다.
กลับประเทศก่อนกำหนด กลับประเทศก่อนกำหนด
일시 출국하다. 일시 출국하다.
ออกนอกประเทศชั่วคราว ออกนอกประเทศชั่วคราว
재입국하다. 재입국하다.
กลับเข้าประเทศอีกครั้ง กลับเข้าประเทศอีกครั้ง
면제되다, 면제되다.
ได้รับการยกเว้น ได้รับการยกเว้น
개인 사정, 개인 사정.
ธุระส่วนตัว ธุระส่วนตัว
집안 사정, 집안 사정.
ธุระเกี่ยวกับครอบครัว ธุระเกี่ยวกับครอบครัว
병환, 병환.
การเจ็บป่วย การเจ็บป่วย
편찮으시다, 편찮으시다.
ไม่สบาย ใช้กับผู้ใหญ่ ไม่สบาย ใช้กับผู้ใหญ่
재입국 허가 신청서, 재입국 허가 신청서.
แบบคำร้องขอกลับเข้าประเทศ แบบคำร้องขอกลับเข้าประเทศ
동의서, 동의서. 허가서, 허가서.
ใบรับรอง ใบอนุญาต ใบรับรอง ใบอนุญาต
출국 예정 신고서, 출국 예정 신고서.
แบบคำร้องขอออกนอกประเทศ แบบคำร้องขอออกนอกประเทศ